ธรรมะคือสิ่งที่กำลังปรากฏ อย่างทางตาเนี่ยนะคะ มีสิ่งที่กำลังปรากฏ เราจะต้องเข้าใจในลักษณะของสิ่งที่ปรากฏ และสภาพที่สามารถเห็นสิ่งนั้นได้ นี่คือเราเข้าใจธรรมะ แต่ถ้าเป็นเรื่องราวเมื่อไหร่ก็คือว่าขณะนั้นเราไม่ได้ศึกษาธรรมะ เราไปคิดถึงเรื่องราวของธรรมะ แต่ตัวธรรมะจริงๆ ถ้าเราค่อยๆฟัง ค่อยๆเข้าใจนะคะว่าไม่ใช่อยู่ที่อื่นเลย เดี๋ยวนี้เนี่ยค่ะ ฟังไปเข้าใจไปทีละเล็กทีละน้อยว่าขณะนี้ค่ะ เป็นธรรมะ แล้วก็รู้ตามความเป็นจริงว่าแล้วเมื่อไหร่ ปัญญาจะสามารถรู้ว่าเป็นธรรมะ นี่ก็แสดงว่าที่ฟังเริ่มต้นยังไม่สามารถที่จะเข้าถึงตัวธรรมะได้นะคะ เพียงแต่ว่าเริ่มได้ยินเรื่องราวของธรรมะ เหมือนคนที่อยู่ในความมืดเนี่ยค่ะ ยังไม่เห็นอะไรเลยสักอย่างหนึ่งตามความเป็นจริง แต่เริ่มได้ยินพระธรรม ที่จะทำให้รู้ว่าตรงนี้มีอะไร คือตรงนี้มีธรรมะ มีสิ่งที่ลึกซึ้งมากนะคะ มีปัจจัยเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ถ้าไม่มีปัจจัยปรุงแต่งสิ่งนี้เกิดปรากฏไม่ได้เลย แต่สิ่งใดก็ตามที่ปรากฏหมายความว่าสิ่งนั้นเกิดแล้ว ถึงแม้เราจะยังไม่รู้นะคะ แต่โดยเหตุผล ถ้าสิ่งนั้นไม่เกิดจะปรากฏได้ยังไง เพราะฉะนั้นเห็นความลึกซึ้งได้เลยค่ะ ว่าขณะนี้เหมือนมีสิ่งที่ปรากฏแล้ว โดยไม่รู้ว่าเกิดขึ้น และจะไปรู้ตอนไหนว่าเกิด ก็มีอยู่ตลอดเวลา ใช่ไหมคะ เพราะว่าสิ่งนั้นก็ไม่ได้ปรากฏว่าดับ และจะมีสิ่งที่เกิดให้รู้ได้ยังไง ว่าขณะนี้ค่ะ มีสภาพธรรมะที่เกิดแล้วก็ดับ นี่คือการฟังให้เข้าใจเรื่องราวของสิ่งที่มีจริงๆนะคะ เป็นการศึกษาธรรมะ และคำทุกคำที่ใช้ในภาษาหนึ่งภาษาหนึ่งเนี่ย ก็เพื่อที่จะส่องไปถึงลักษณะของสภาวธรรม ให้เข้าใจลักษณะของสภาพธรรมะจนกว่า เราจะค่อยๆเข้าใจขึ้น มีใครคิดว่าฟังแล้วก็เข้าใจได้เลยทันทีไหมคะ ต้องฟังนานนะคะ เพียงแต่ว่าเป็นธรรมะนี่เดี๋ยวก็ลืม เดี๋ยวก็ลืม เพราะว่าคุ้นเคยกับความหลงลืมนะคะ และคุ้นเคยกับความไม่รู้ เพราะฉะนั้นก็จะมีแต่ความคิดและก็ความทรงจำ เวลาที่ฟังธรรมะเนี่ยค่ะ ก็เริ่มที่จะมาทรงจำและคิดเรื่องราวของธรรมะ แต่อย่างนั้นนะคะ ก็เป็นความคิดอีกนั่นแหละ ไม่ใช่ลักษณะของธรรมะจริงๆ ซึ่งแต่ละอย่างก็ปรากฏแต่ละทางได้ เพราะว่าจริงๆแล้วธรรมะก็คืออย่างนี้ค่ะ ไม่ว่าเราจะฟังครั้งไหนก็ตาม ถ้าเป็นความที่สามารถเข้าใจ ลักษณะของสิ่งที่ปรากฏ นั่นคือการศึกษาของเราถูกต้อง เพราะว่าเราพูดถึงเรื่องสิ่งที่มีจริงๆ ให้รู้ว่าไม่มีใครสามารถที่จะหลีกเลี่ยง หนีไม่พ้น เห็นได้ยินได้กลิ่นลิ้มรสรู้สิ่งที่กระทบสัมผัสแต่ไม่รู้ว่ามาจากไหนและความจริงของสิ่งนั้นคืออะไร เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นสิ่งที่มีจริงแล้วลึกซึ้งนะคะเพราะว่าต้องเป็นพระปัญญาของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ทรงบำเพ็ญพระบารมีแล้วก็ตรัสรู้ความจริงเรื่องเหมือนธรรมดาธรรมดาอย่างนี้ค่ะแต่สามารถให้เราประจักษ์ได้ถึงความไม่ใช่เราไม่เป็นตัวตนนะคะไม่มีอะไรเลยนอกจากมีสภาพธรรมะที่จะปรากฏได้เฉพาะแต่ละทางแล้วก็ไม่ยั่งยืนด้วยเพราะว่าเมื่อปรากฏแล้วก็หมดไปหมดไปแต่เมื่อไม่รู้อย่างนี้และผู้ตรัสรู้ตรัสรู้อย่างนี้เราก็ต้องอบรมเจริญปัญญาจนกว่าจะค่อยๆรู้อย่างนี้ได้ เป็นผู้ที่ไม่ประมาทนะคะคือไม่คิดว่ารู้แล้วในสิ่งที่กำลังปรากฏ